สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการที่เราเนี่ยได้ไปศึกษาหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จากการที่เราได้เข้าไปเจอปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านการสานค่ะ โดยปราชญ์ชาวบ้านที่เราไปพบเนี่ยนะคะ เขาจะมีการสานเครื่องมือเครื่องใช้ไว้ใช้เองในบ้านค่ะ โดยที่เขาเนี่ยจะไม่มีการขายนะคะ ก็ ในกลุ่มคุณลุงเนี่ยก็จะสามารถสานได้หลายอย่างด้วยกัน เช่น ตะกร้า กระด้ง กระแตง หรือว่าจะเป็นพวกฉลอมนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้ไปฝึกทำมาค่ะ เป็นการทำกระแตงนั่นเองค่ะ
เรานะคะได้ไปทำที่บ้านลุงบัวตำบลบ้านกลางนี่เองนะคะ โดยวิทยากรก็คือลุงสอย ลุงรัฐ ลุงอยู่ ลุงบัว และลุงวีระค่ะ
และนี่นะคะก็คือกระแตงที่เราได้ไปฝึกทำกันมานะคะ เป็นงานหัตถกรรมชิ้นแรกนะคะ ที่เคยได้ทำเลย การทำกระแตงเนี่ยนะคะ ไม่ยากมากแต่ว่าต้องใช้ความละเอียดค่ะ เพราะว่าการทำหัตถกรรมเนี่ยนะคะ เป็นการใช้มือทำแล้วก็มีความละเอียดแล้วก็ประณีตมากเลยนะคะ ดูอย่างลายก็จะเป็นลายถี่แล้วก็สวยงามมาก หลายๆคนนะคะอาจจะมองว่านี่หรอกระแตงเหมือนกับกระด้งเลย เราก็ได้ไปถามคุณลุงมานะคะ ว่า2อย่างนี้มีความแตกต่างกันยังไง ลุงก็เลยบอกเราว่ากระแตงกับกระด้งเนี่ยแตกต่างกันก็คือตาค่ะ กระแตงจะมีตาที่ใหญ่กว่ากระด้งนะคะ กระแตงเนี่ยก็จะนิยมเอาไว้ตากของเอาไว้ใส่ของค่ะ ส่วนกระด้งเนี่ยอาจจะใช้ใส่ของเล็กๆ ใส่ข้าวสารได้นะคะ ส่วนคำว่ากระแตงเนี่ยเป็นภาษาถิ่นของที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขามักจะเรียกกันว่าตะแกรงค่ะ สำหรับการที่เราไปทำกันมานะคะ เราก็ได้อัดคลิปวิดีโอเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยากมาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองทำตามกันนะคะ เราได้อัดคลิปไว้เป็นช่วงๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราก็จะนำตอกเนี่ย กี่เส้นก็ได้นะคะ มาสานค่ะไขว้กัน เราอาจจะมีการใช้เท้านะคะ เพื่อช่วยให้ตอกเนี่ยไม่ขยับ จากนั้นก็สานเส้นต่อเส้นค่ะ โดยขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ สานให้ครบทั้ง4ด้านให้เท่ากันค่ะ เราจะเหลือตอกไว้นะคะ ประมาณ 2-3 นิ้วค่ะ เพื่อทำอีก1ลายนะคะ เมื่อลายแรกนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาต่อกันด้วยลายที่2ค่ะ เรียกว่าลาย2นั่นเอง ลายแรกตรงกลางเราจะเรียกว่าลายขัดนะคะ วิธีการนะคะอาจจะซับซ้อนกว่าขั้นตอนแรกนิดหน่อยนะคะ คือเราเนี่ยก็จะสาน2เว้น2นะคะ ไปเรื่อยๆ ในเส้นแรกนะคะ พอเส้นที่2เนี่ยเราจะเว้นไว้1เส้นค่ะ แล้วก็ค่อยขึ้น2ลง2พอเส้นที่3เราก็จะเว้นไว้2เส้นนะคะ แล้วก็ขึ้น2ลง2เส้นที่4เราก็จะเริ่มทำเช่นเดียวกับเส้นที่1ค่ะ ถ้าด้านแรกนะคะเราทำ5เส้น ด้านที่2เราก็ต้องทำ5เส้นนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ เพื่อให้ ลายของเราเนี่ยนะคะ อยู่ตรงกลางพอดีค่ะ ลาย2นะคะ จะมีความเหลื่อมกันในทุกเส้นนะคะ จะไม่เท่ากัน ต่อมาเป็นขั้นตอนการทำขอบกระแตงนะคะ โดยจะเหลาไม้ไผ่2เส้นค่ะ เพื่อจะขดเป็นวงกลม ใช้ทำเป็นขอบกระแตงค่ะ วงแรกนะคะ เราจะทำเป็นวงใหญ่ แล้วก็วงที่2เนี่ยจะเล็กกว่าแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จากนั้นพอเราขดเป็นวงแล้วเราก็จะมัดด้วยเชือกปอค่ะ ต่อมานะคะก็นำขอบมาวางค่ะ แล้วก็ ตัดตอกนะคะ ให้เป็นวงกลมเหลือเนื้อที่ไว้ประมาณ1นิ้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำขอบกระแตงค่ะ ที่ใหญ่กว่าวางไว้ข้างล่างค่ะ ตอกที่เราสานแล้ววางไว้ และสุดท้ายค่ะก็คือ ขอบกระแตงที่เล็กกว่านะคะ วางไว้ข้างบน จากนั้นก็กดลงไปค่ะ เมื่อกดแล้วเนี่ยเราก็จะเจาะรูแล้วก็ใช้ตอกมัดไว้ไม่ให้หลุดนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ รอบวง นี่เป็นการเข้าขอบกระแตงนั่นเองค่ะ เมื่อเรานะคะใช้ตอกมัดไว้จนครบรอบนะคะ ก็จะเห็นรูปแบบของกระแตงนะคะ ที่เกือบจะสำเร็จแล้วค่ะ จนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นการมัดขอบกระแตงค่ะ โดยจะมัดด้วยหวายนะคะ ให้สวยงามแล้วก็แน่นหนาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ยาก แต่จริงๆแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะมีความงงกว่าขั้นตอนอื่นๆค่ะ เพราะว่าหวายเนี่ยต้องมัดหลายทบนะคะ หลายต่อ ก็ถ้าดูเราทำก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปที่ท่านวิทยากรเนี่ยทำให้ดูนะคะ จะได้ดูง่ายๆค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาหวายเนี่ยใส่เข้าไปในรูนะคะ ดังรูป ต่อมาตอนเอาหวายขึ้นมานะคะ ก็ให้ขึ้นมาทางช่องด้านในนะคะ จากนั้นก็เสียบหวายกลับไปที่รูเดิมค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราเจาะรูนี่ระยะห่างจะเท่าๆกันทั้งขอบเลยนะคะ พอเราเอาเข้าไปในรูเดิมแล้วใช่ไหมคะ เราจะดึงกลับมาหาตัวเราค่ะ ดึงไม่ต้องสุดนะคะ เหลือไว้เหมือนกัน จากนั้นก็นำปลายหวายขึ้นมานะคะ วนรอบ 1 ครั้งตามภาพเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำปลายหวายวนด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไป จากนั้นก็จับปลายหวายไว้ค่ะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการดึงนะคะ เพื่อให้มันชิดแล้วก็แน่นนะคะ โดยเราจะเริ่มดึงจากเส้นด้านบนก่อนนะคะ เราจะทำให้เส้นด้านบนเนี่ยแนบชิดไปนะคะ โดยเราจะดึงเส้นนี้นะคะ พอดึงปุ๊บจะเห็นได้ว่าเส้นด้านบนจะชิดก่อนเป็นเส้นแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะดึงเส้นทางด้านขวามือนะคะ ให้แนบชิดลงไป โดยดึงเส้นด้านล่างค่ะ จะเห็นได้ว่าหวายนะคะ จะมีความเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยเราจะดึงเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ดึงเส้นนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้หวายที่ล็อกนะคะ คู่กันอยู่ จากนั้นปลายหวายค่ะ ใส่เข้ามาในช่องนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้แน่น แล้วก็กดไว้ นี่แหละค่ะ เราก็จะได้เป็นการทำขอบนะคะ เราจะทำแบบนี้ระยะห่างก็เท่าๆกันต่อไปเรื่อยๆจนครบวงนะคะ นี่ก็จะเป็นการเข้าขอบกระแตงนั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะ 1 วันกับการฝึกทำหัตถกรรมพื้นบ้านของเราค่ะ เรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน หากมีโอกาสนะคะ จะต้องกลับไปเรียนรู้หัตถกรรมชนิดอื่นๆอีกแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ